พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดโรงพยาบาลมุกดาหารแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อะ
โดยได้อยู่บ่อืมลงยากแน่พี่น้องเอ้ยอีบาปเราอ่ะคอยเด้อ
กระเป๋าอยู่บ่ลงก็ได้เนาะ นั่งหาไว้แค่ทางหน้าเดี๋ยวผมจะหาบอกจะลงก่อน
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสบายดีสาวลาย
สบายดี
สบายดีเด้อทางนะ
สบายดี
โดยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวพามีกับสาวกึมพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งว่ามื้อนี้ก็สิพากันไปโรงหมอซะก่อนสาวกึม
โรงหมอมุกดาหารบ่มันมี
โรงหมอมุกดาหารพี่น้องเนาะอ่าว่าสิพาสาวพิมพ์บ่
แม่นสาวพิมพ์
สาวพิมพ์พี่น้องที่ว่าเพิ่นท้องใหญ่เนาะที่ว่าเคสสาวกึมเพิ่นไปถ่ายมื้อก่อนหั่นพี่น้องเนาะก็มีเอื้อยฮักสาวกึมเพิ่นอยู่ทางเมืองนอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้ไปหาหมอเนาะสาวกึมเนาะ
แม่น แม่น แม่นไปกวดเบิ่ง
โดยไปกวดเบิ่งว่าอ่าเพิ่นเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยท้องเพิ่นใหญ่เนาะบ่พามีก็ยังบ่เคยเข้าไปหาเพิ่นจักเทื่อมื้อนี้เอื้อยกึมชวนเนาะก็เลยว่ามานํกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปมุกดาหารเนาะจึงได้ฝากพ่อแม่พี่น้องอ่ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะให้กำลังใจชุมเฮาที่พาสาวพิมพ์เพิ่นไปหาแพทย์หาหมอมา
แม่นอยากรู้สิสิผ่าตัดได้บ่หรือบ่ได้เนาะ
เอาแม่นแม่นว่าเพิ่นเป็นโรคอีหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิปิ้นกล้องหลังไปหาเพิ่นก่อนโดยผู้ทางสาวพิมพ์สบายดีเด้อสาวพิมพ์เด้อ
สบายดี
โอ้มากับไผอันนี้ฮะ
มากับเพื่อน
อืมมากับเอื้อย
โดย
โดยบ้านใดก่อนชุมเจ้านะ
บ้านน้องเมฆ
น้องเมฆปักซ่องบ่
ปากซองน้องเมฆเมืองสองคอน
โอ้จำพรบ่
เมืองสองคอน
สองคอนสองคอนละหาน้ำพุ่นละวะเนาะเออพี่น้องเอ้ยจักปีแล้วเจ้าน่ะสาวอันสาวพิมพ์
สามสิบปี
โอ้สามสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ยมีครอบครัวแล้วบ่
บ่
ยังบ่มีโอ้พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็บ่
โดย
แอร์เข้าไป
เคย มาถ่ายเพิ่นจักเทื่อเนาะเห็นแต่เคสสาวกึมมื้อนี้เออกึมชวน
แม่น
ไปนำก็เลยไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อย่ามาเป็นสะพานบุญลังเทื่อแบบมีผู้ใหญ่สงสารเพิ่นเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าการได้ผ่าตัดนี่มันต้องใส่งบหลายเลยก็ต้องต้องได้ไปขอนแก่น้ผู้บ่าวมี
โอ โดย
เพราะว่าท้องใหญ่ๆเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นว่าถือผ้าได้พี่น้องเนื้อเนื้องอกได้พี่น้อง
เออกึมขับรถ โอ
เนื้องอก
้
ประมาณสิบปลายกิโลบ่พามี
โดยอันขออนุญาตเด้อสาวพิมพ์เด้ออันเจ้าเป็นมาแต่โดนแล้วบ่
ประมาณสิบปีนี่แหละ
สิบปีบ่
โดย
โอ้แต่แต่ก่อนน่ะน้อยบ่แต่ก่อนน่ะ
แม่นน้อย
อืมเจ้าเจ้าเคยไปหาแพทย์หาหมออยู่บ่
เคยไปอยู่
บ้านเฮานี่บ่
อยู่ฝั่งไทยพู้นแหละอยู่ในกรุงเทพ
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเป็นหยังหะ
เป็นเนื้องอก
โอ้มีมีมีแต่ผ่าตัดบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นว่า
ผ่าตัดเขารักษาเนาะ
โดยโดย
ผ่าตัดแล้วก็เพิ่นว่าเคยเคยให้คีโมเพิ่นว่า
ให้เคมีแม่ ให้เคมี
และต่อมาแบบเงินบ่มีแล้วก็หยุดไปแล้วมันก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสินะบ่เขามี
อื มอ่ะคือคือทุกมื้อนี่ต้องกินคลำเลยเนาะแบบมันเจ็บบ่
เจ็บ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าไปกวดเบิ่งเนาะเอ้อกึมเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
แม่น แม่นว่ารักษาได้บ่
โดย
ขนาดเจ้าเจ็บท้องดำเทื่อเจ้าก็ยังทรมานบ่พอมี
แม่นแม่น
อันนี้แบบแต่ยังอยู่ในท้องเป็นสิบกว่ากิโลเนาะแบบหนักก็หนัก
โดย แม่นแม่น
เจ็บก็เจ็บโอ้โคตรทรมานเลยพี่น้องเอ้ยเซากึมเห็นเซากึมก็เลยแบบโอ้แต่อีต้นเพิ่นเนาะเจ๊เลยแบบเออเออหักให้พาไปกวดก็เออโอเค
โดย
สู้เพราะว่าอีต้นเพิ่นพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเดินทางไปโรงหมอเนาะพี่น้อง
แม่นกะสิพาเพิ่นไปเฮ็ดบัตรอยู่สะพานก่อน
โอ้ข้อยก็มีพาสปอร์ตได้
ได้ได้ของเจ้าจำไปเลยแต่ว่าสมมุติว่าคะแนนว่าได้พะได้รักษาอลีพุ่นเพิ่นก็ต้องส่งโตไปพุ่นแหละ
ขอนแก่นบ่โอ้อันโรงพยามาอันโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะ
ขอนแก่นแม่น แม่นหม่องนั่นแหละหม่อง
แม่น
ยูทูบ พาคนไปผ่าผ่าตัดหลายๆหั่นแหละอืมเพราะว่าหนึ่งมาอันโรงหมอใหญ่แล้วก็อาจารย์หมอหลายแล้วก็อ่าเครื่องมือทันสมัยนะบ่เขามีอยู่หั่นน่ะ
โอ้ โดยโดย
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ยังบ่รู้ว่าน้องสิพาได้บ่ก็ต้องไปให้หมอตรวจเบิ่งก่อนเนาะ
โดย อันนี้คือเราไปกวดเนาะสาวพิมพ์เนาะ
แม่น
ไปให้หมอท่านหมอเพิ่นกวดเบิ่งก่อนพี่น้อง
แม่นกวดแล้วปึ๊บถ้ารักษาได้หรือบ่ได้ก็หมอเพิ่นก็สิบอกแล้วก็ส่งโตไปขอนแก่น
โดย ก็อีบาปลาวเนาะพี่น้องเนาะหลายปีเลย
แม่น
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ซอยเพิ่นเข้ามาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะก็บาปลาวพี่น้องจักคนก็สาวพิมพ์
แม่น
มีสองพี่น้องนี่แหละ
สองพี่น้อง
โอ้สองพี่น้องจักปีเลยซะเอื้อยเจ้าน่ะ
เลย
สามสิบสอง
สามสิบสองโอ้ลื่นกันสองปีแสดงว่า
อืม
อืมทางบ้านก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่สาวพิมพ์
เฮ็ดไม่ดำนา
เลย
โอ้แล้วแล้วบ่ปีนี้
เนี่ย
บ่มีน้ำเดี๋ยวหน้าโคก
บ่มีน้ำ ป๊าทางสุเฮาคือตกดีแท้สะกึม
แม่นตกคู่มือเนาะ
โดย
เออทางนั้นอยากแรงได้ไปกับเบาลาวพาเพลินมื้อน่ะ
แม่นแม่น
แห้งแล้ว
บ่าวบอยอันบ่าวบอยอันไปถ่ายตลอดเขาไปถ่ายเพิ่นนะ
บ่าวบอย Channel นี่บ่
บ่บ่าวบอยอันน้องบ่าวลาวพาเพลินน่ะนะบ่พามี
อืม
บ่บ่าวบอยอีสังผู้สื่อสื่อช่องเพิ่น
โดย เราก็เบิ่งแต่ในคลิปเซากึมแหละเนาะเพราะว่าบ่ได้เคยไปถ่ายเพิ่นเพราะว่ามันก็ไกลแน่เนาะเพิ่นสิฮอดบ้านเพิ่นก็
แม่นมันมันอยู่คนละเมืองแน่บ่พามี
ลาวพัดอยู่เมืองสองคอนพี่น้องเอ้ยเราพัดอยู่นครไกรสอนไกลกันแน่
แม่น ไกลอีหลีบ่ไกลเติบ
โดย
นั่งรถไปชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
เอามายังว่าป้าไก่แท้
อืมเจ้าขี่รถหยังมาฮะ
นั่งรถตู้
รถตู้มาส่งเพิ่นเพราะว่าเราเพื่อความไวอะนะบ่พามี
อืมตู้มาส่ง โดยว่าเราจะไปแต่เช้าแน่เนาะอันนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงกว่า
แม่น ค่ะเพิ่นมาตั้งแต่ตีห้าได้บ่พามีไอ้เนี่ย
อืม
เพราะว่าคันเรากลับไปกลับมาหาเพิ่นมันก็สิเสียเวลาเราหั้นนะ
โดย
เราจำเป็นต้องแบบว่าเราต้องให้เพิ่นมาหาเรามันจั่งสิไว
โดย
หลายแดนสะพานนี่
แม่น
สะพานนี่คนหลายแฮงแล้วก็ต้องรอคิวแม่นคนคนเริ่มไปหาหมอคนคนไปทำงานเนาะ
ถ้าเป็นวันจันทร์เนาะ
ลูกคนขับไปขับมาคนขับหลายว่าจะ
อันนี้จะเอารถเจ้าข้ามเองบ่
แม่นแม่น
อืม
แล้วก็ไอ้เอียงก็จักว่าสิเว้ายังลืมเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ลืมลืมเลยลืมเป็นเป็นเดี๋ยวจักสิเว้าหยัง คือแบบว่าเออโอเคเคสน้องพิมพ์เนี่ย ฝ้าไปย้อนย้อนว่าอย่าพาข้าวพาไปไปหักษาปิ่นปัวถ้าเกิดว่าหักษาได้นะบอกพามี
โดยโดย โดย
ข้าวผักษาข้าวผ่าตัดถ้าเสียออกได้พอหาไปโดนแล้วมันอันตรายเนาะ
โดยต้องปรึกษาแพทย์หมอก่อนเนาะ
แมนแมนแมน
เพิ่นว่าจั่งใดหั้นนะ
แต่ว่าซอกกึมเมื่อนะซอกกึมได้รับข่าวจากเอ้ยหับประมาณวันศุกร์นี่แหละก็ไปถ่ายคลิปแล้วก็โทรหากันปรึกษากันให้ฟ้าเอาไปเพิ่นก็บอกกันไปได้
โดย
คือแบบเมื่อวานนี่ขอยก็นัดกับเจ้าน้องมาซื้อน่ะเนาะ
แม่นแม่น
ว่าสิว่าสิพาว่าสิพาบ่เขามีไปถ่ายคลิปเพิ่นแต่บังเอิญแม่ซอกกึมบ่สำบาย
โดย
พาแม่ไปหาหมอก็เลยบ่ได้ไปหาซอพิมพ์ซ้ำ
โดยเดี๋ยวฮอดด่านแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจ้ำบัตรเราจั่งสิถ่ายใหม่เนาะ
พวกเธอก็ได้
โดย
ข้อยก็มีรูปแล้วเดะ
แม่เอามีหูความหูเอามาเอาแต่หูปสมโนครัวเจ้าน้องเจ้านี่ก็ลงถ่ายหูเจ้ามีอะไร
แต่บ่มีบัตร
เออ
ไปเดี๋ยว
บ่แต่หู
เดี๋ยวข้อยไปนำน้อง
เราไปจ้ำบัตรก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้ามีบ่
ข้อย
บาปลาวเนาะพู้
เจ้ามีหูอยู่บ่
อืม
เอาสมโนควร
รูปมันมีอยู่น้อยให้เพิ่นเบิ่งดู ได้อยู่บ่ รูปแต่เหิง
ไปเฮิงบ่น่ะสิได้ให้ใส่เบิ่งดู
นั่นเองหู
พี่น้องเอ้ยโอ้น่ะสิโอ้บ่ได้ดอก
หูบ่หูมันตั้งแต่
ไปไปถ่ายแป๊บเดียว
ยังบ่ทันเป็น
ไปถ่ายไปแป๊บเดียวพอมันบ่ได้
ไปไปอันนั้นก่อนคราวหนึ่งพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็จ้ำบัตรแล้วแหล้วเนาะ ลำบากพี่น้องเอ้ยขึ้นลงรถก็ยาก ย่างไปไสก็ยากเนาะเพราะว่า
โอ้
ท้องเพิ่นใหญ่แรงพี่น้อง
เอาไป
สกึมล็อกเอาไว้รถ
โดย ขึ้นได้อยู่บ่สะพิมพ์
โอ้โห
ขึ้นได้อยู่
อืมต้องโซมขึ้นเนาะ
อืม
อืมกะบาปเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย
ยากแต่นำท้องนั่นแหละ
เออ
คือกันเนาะ
โอ
อ๋อท้องออกฮ้อน
้
เวลาเจ็บเจ็บท้องนี่แฮงออกร้อนคือ
มันสิฮ้อน อืม
ไฟนี่
โดยโดย
คือมันเป็นธาตุไฟเนาะ
ไป
แม่นคนแม่น
ก็ยังใครแต่เฮามาเช้าเนาะยังบ่มีคน
อืมจะน้อยมาแน่นี่
เมื่อกี้ลงไปบ่เขามีเพิ่นว่าเอ้าอันจะมากับผู้แม่ม่านน่ะบ่ว่าเอา
โอ
เขากึมว่าบ่แม่นแม่ม่านได้เพิ่นเป็นหนึ่งว่าเอ้าแม่นบ่ว่าสมัยใหญ่แท้ว่าสำแผนเนาะเขาว่า
้ ตากะบาปลาวเนาะ
แม่นพักว่าเพิ่นถือผ้าพี่น้องเอ้ย
แล้วแอนลงไปเขาข้างหน้ายังก็เลี้ยวน้ำอยู่
อืม
โดย
เลี้ยวน้ำอยู่ที่ว่าโอ้แฝดจักคนเนาะสิว่า
เขาก็แฝดบ่ เพิ่นก็สิต้นแบบท้องมันใหญ่เกินไปนะพี่น้องแบบคน
เออ
โดย
แบบจอย
อ่าตอนนี้เราก็จ้ำบัตรเรียบร้อยเนาะพี่น้องบ่พอมีใส่พาสปอร์ตพี่น้องเอ้ย
แม่นขามสะพานแล้ว
ตอนนี้เราก็สิข้ามสะพานเนาะก็บ่
อืม
บ่ได้ยุ่งยากเนาะกึมเนาะ
แม่นไปรถส่วนตัวมันก็สิง่ายกว่ารถรถโดยสารนะบ่บ่มี
โดย
คือจังอ่าสมมุติว่าน้องน้องพิมพ์เนี่ยก็อยู่ในรถได้ตลอดเขาลงเซ็นให้สินะ
โอ้ สมมุติว่าคันมีผู้ใหญ่ช่วยเพิ่นไปขอนแก่นนี่ก็รถส่วนตัวนี่บ่
แม่นเขาก็ต้องเอารถเข้าไปเลยกะมื้อหมอนัดพาเขาก็ต้องไปนอนอยู่โรงแรมแล้วก็
โอ้
ถ้าส่งแล้วเขาห้องหมอผ่าตัดสมมุติว่าได้ผ่าตัดแล้วออกจากห้องปลอดภัยแหละค่ะสมมุติเขาขึ้นไปกับบ่เขามีเนาะ
โดยโดย
ส่วนเขาอาจสิไปอยู่ประมาณสามมื้อเนาะ
โดย
แต่ว่าผู้เกี่ยวนี่ยันเขาให้อยู่เป็นเดือนหรือยังเขาก็หาให้เพิ่นอยู่หันได้ก็ได้ก็เอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
แต่เขาอาจจะอยู่เวลาช่วงพ้นขีดอันตรายยังยังเขาจังมานะหรือว่าเขาเบิ่ง
รอติดตามเบิ่งเนาะอาการเป็นจั่งใดหั้นนะ
แม่น หรือว่าเขาจะอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังแต่ละมื้อแต่ละมื้อเขากะว่าโอเคเขา
โดย
สะดวกแหละประมาณสองสามมื้อสี่ห้ามื้อเขาก็มาสินะ
โดย
เพราะว่าเราสิเดินทางไปมาตลอดมันก็บ่ได้เนาะมันไกล
ก็ก็บาปเพิ่นพี่น้องพี่น้องเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะอยากช่วยพาเพิ่นไปหาแพทย์หาหมอเนาะเอื้อกึมเนาะช่วยกันผู้เล็กผู้น้อยพี่น้องก็ช่วยเข้ามาได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่ แม่ แม่นเพราะ
ไปไสก็ลำบากเพิ่นก็ได้
แม่นเพราะว่าเพราะว่าเอ่อเขาว่าเพิ่นให้เนาะสิตายก็บ่ตายนะเพราะมีมันทรมานเด้
โดย
แล้วก็แบบเอออะ
สิบปีบ่อันเจ้าว่าแม่นบ่โอ
โดย
้
แสดงว่าตอนนี้อายุเราก็สามสิบเนาะเป็นตั้งแต่
สามสิบเอ็ด
อายุ
ยี่สิบปีพู้นเนาะ
ซาวปีเนาะ
อ๋อยี่สิบปีแล้วก็เลย
อุ้ม อุ้มท้องมา
แล้วก็เลยยังบ่ทันมีครอบครัวเนาะเป็นตั้งแต่ยี่สิบ
เออเอาสู้ๆซะพี่เมื่อจั่งใดก็เนาะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบ
โดย ขอบใจ
ถึงมือแพทย์มือหมอแหละเพิ่นว่าจั่งใดเราก็ว่าตามเพิ่นเนาะกึมเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดยสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยคนเรา
คน แม่นแหละมีลมหายใจก็สู้อยู่จั่งใด๋ซะไผก็มันคือจั่งนะคันนั่งอยู่ก็นั่งรอความตายเนาะบ่คะมีมันมันก็หาหาวิธีทางหั้นแหละคนเราถึงมันมันเป็นอาจจะเป็นบุญเพิ่นยังมีบุญอยู่เพิ่นก็เลย
แม่น โดย แต่ก็บ่คิดหลายซะพี่เมื่อยเนาะเดี๋ยวเดียวก็เซาเนาะมีผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นอ่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเพิ่นหักสิช่วยเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น แม่นแล้วคิดว่าสาวพิมพ์นี่ก็คือสิมีบุญต่อหลายๆคนที่ว่ามามาเห็นว่าเขามีมาเห็นสาวกึมมาเห็นเอื้อยเซล่าแล้วก็อ่าขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะเอฟ
เออ แม่นแม่น โดย
ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปอยู่ขอความเมตตาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เพิ่นปัวมานี่ก็เบิดเฮือนเบิด
โอ
จน้ แบบว่าเงินในเฮือนในชานก็เบิดรักษาน่ะบ่มีเอ้ย
คือว่ารักษามาตลอดเนาะซะพิมพ์เนาะก็บ่บ่หายพี่น้องเพิ่นก็แนะนำอยู่บ่ว่าให้ไปอั่นอ่าหยังไปรักษาอยู่ฝั่งไทยหั้น
มีคนเคยแนะนำอยู่ให้ไปรักษาอ้ยู่ขอนแก่น
โอ เออโรงพยาบาล
แต่ว่าเงินเราก็บ่มีเนาะ ก็เลยบ่ได้ไป
โดยมันก็ใช้งบสูงเนาะเพื่อสิรักษาพี่น้องเอ้ยอาจั่งใด
แม่น เรารักษาแรกแรกน่ะก็เบิดหลายแล้วหั้นเดะ
เออถือว่าแต่เริ่มเป็นมาก็รักษามาตลอดแม่นบ่
โดย
ลางเทื่อฮัก
ก็มาหยุด
ลางเทื่อแบบ
ประมาณห้าหกปี
โดย
ลักษณะว่ารักษาบ่ถูกทางถ้าบ่ตัดเนื้อร้ายออกไปปึ๊บมันก็บ่ขยายนะบ่มี
โดยโดยอ่าเดี๋ยวฮอดด่านฝั่งไทยพี่น้องเราสิหยุดก่อนเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็จำบัตรอยู่ด่านไทยเรียบร้อยเนาะซาวกึมเนาะ
แม่น
หนาวบ่ซาวพิมพ์
หนาวจักหน่อย
แอร์เย็นบ่
อืม
เขาบ่เปิดเบอร์สองก็ยันทางหลังฮ้อนแต่ว่ามันครึ้มๆเบิดมื้อเด้มื้อนี้
แม่นแม่น
เอ้ยหักก็โทรมาอาจเป็นห่วงเป็นใยให้ซื้อน้ำแข็งใส่กระติกเด้อเพิ่นว่ายันยันฮ้อนเหรอ
ยามมันร้อน
เออ
<laughs> เรียกว่าบ่ฮ้อนดอก
โดย
เพราะอากาศมันเย็น
เอาซื้อไปกินนะ
แม่นให้ซื้อไปกินน้ำรถเพิ่นว่าอย่าดมน้ำเพิ่นว่าอย่ามองน้ำยันเมายันวิน
โดย
เป็นห่วงขนาดเอ้ยหาเฮานะ
ใครแต่ว่าครึมๆแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่นถ้าผักเพิ่นให้ซื้อขนมอีกขนมปังขนมบ่หวานเด้อเพิ่นว่าพากันกินเพิ่นว่า
ตื่นแต่เช้าพุ่นบ่เจ้า
โอ้ข่อยนอนก็บ่หลับ
<laughs>
ตื่นเต้นสิพาสะพิมพ์ไปไปจังได๋เนาะท้องใหญ่จะได้ขึ้นรถลงรถยากไปจักยันขึ้นรถลงรถยากไปยากมายากนะบ่เฮามีมัน
โดย โดย
คือแบบว่าขนาดคนปกติก็ยังลำบากเนาะเฮาเดินทางหั้นนะ
แม่นแม่น
อืม
อันนี้ซ้ำแฝดเด้อเนาะซ้ำถือผ้าแฝดเนาะ
แฝดสามบ่เฮามี
โดย
เฮามีและแฝดสามไก่คลอด โอ้ยลำบากลำบนแต่ก็บ่ได้เจ็บบ่ได้เมื่อยที่สาวพิมพ์มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้เมื่อยบ่อืม
สู้ๆสาวพิมพ์เอ้ยอ่ะแต่ว่าได้ยินข่าวดีเด้บ่พามีเมื่อกี้ลงไปได้
แม่นบ่
ลงไปป้อมตำรวจเพิ่นจำบัตรเด้
โดย
เอาเพิ่นว่าอันซ้ำนี้บ่ย่านเพิ่นว่าประเทศไทยหมอเก่งเพิ่นว่า
โอ้
สามสิบกิโลเอาออกมาแล้วในท้องเพิ่นว่า
โดย
อันนึงเอาออกนะ
แม่นแม่นเนาะ
แม่นบ่
โลกได้ก็ดีแล้วแฮงอยากเศร้าอยู่
สาธุ
อืม
สะกึมว่าพี่น้องเอ้ยต้นน้องเพิ่นว่าอยากให้น้องเพิ่นหายเพิ่นเศร้าซะพันยังอยู่บ่พ่อแม่หรือว่าสาวพิมพ์พันอยู่บ่แบบก่อนเฮาสิเข้าไปหานะพันยังถือในสิ่งที่ดีๆอยู่บ่ในนี่แบบพ่อแม่ได้ฟันได้เว้าหยังอยู่บ่หรือเจ้าเองในครอบครัวนะ
ข่อยน่ะบ่ข่อยฝันว่าเพิ่นนั่นตาย
เออ
แม่ก็ฝันว่าเพิ่นตายเออ
อืมแสดงว่าผีส่งแฮงให้ในบ้านเราถือนี่
อืม ตื่นมาไห้ห้องเหลือเหลือเลยข่อย
แสดง
แต่อยู่
เออ
ว่าพันตายนี่ดีได้เนาะสะกึมดีเนาะ
กรุงเทพพุ่นใด เออ ก่อนเพิ่นสิเจ็บท้องนี่ฝันว่าเพิ่น
แม่นบ่อันตรายของบ่ฮู้
ดีดี
นั่นตาย
โอ
ตาย้ ฝันว่าตายแล้วก็เลยลุกมาไห้ตายว่ะโอ้พี่ให้แฮงน้องบ่
อายุยืนเพิ่นว่าคันว่าฝันว่าตายน่ะ
ว่ะ อืมบัดนี้แม่เพิ่นก็ฝันอีก
โอ้
ฝันว่าเพิ่นตาย
โดยโดย
แสดงว่าเพิ่นสิดีสิเศร้าเนาะ
อืม
สิดีสิเศร้าเลยอันนี้ฮะ
เจ้าบ่จัก
อืม
โดย
สาธุเด้อ
ถ้าว่าฝันว่าฟ้อนแต่งหน้าพุ่นบ่ค่อยดีหั้น
ช่วงให้เศร้า
แม่น
บ่นี่
นะ
แม่น
ฝันว่าเพิ่นตาย้
โอ
ฟันก่อนก่อนสิเข้าไปนี่บ่
แม่นแม่น
โอ
โดย
้
ก็หวังว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะเอื้อกึมเนาะ
แม่น
ยื่นมือเข้ามาช่วยซุมเฮาพี่น้องแล้วก็ให้พาเพิ่นไปรักษา
แม่นเพราะก็จังหลายๆเคสที่สายบุญเขาไปช่วยเหลือผ่าตัดใหญ่ก็คืออ่ามีชีวิตรอดย้อนย้อน
โดย
เอฟ ซี ฝั่งไทยนั่นแหละเพอเพิ่นก็เป็นคนใจบุญเนาะ
แม่นแม่น โดยโดย
ช่วยเหลือคนน่ะนะเป็นคนมีน้ำใจบ่พอมี
แล้วก็แพทย์หมอบ้านเพิ่นเนาะ
เก่งแม่นยอมรับเพิ่นเก่งอุปกรณ์การแพทย์เพิ่นก็ทันสมัยเนาะ
โดย โดย
ก็คือแบบว่ากะเฮากะบ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นทรัพย์สินอันบ่มีเอ้ย
โดย
หลายๆอย่างน่ะประเทศไทยเลี้ยงจุเฮาว่าซะเนาะ
แม่นที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือคนบ้านเราเนาะ
แม่นทางการงานคนมาทำงานก็อยู่พี่เบิดพี่น้องเอ้ยประเทศไทยบ่เลี้ยงตายเกลี้ยงแต่หึง
โดย <laughs> แม่นแม่นเนาะไผก็มาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
แม่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเซากึมโอ้ขอบใจประเทศไทยขอบใจ
โอ้ย
อ่าคนไทยเนาะ
อยู่ได้นำคนไทยแล้วเฮา
แม่น
ทำว่าอยู่มาพี่
โรงหมอก็มาไทยเนาะ
แม่นยังว่าโอ้
เราจ้ำบัตรจ้ำหยังมาก็บ่ได้ยากนะพี่น้องถ้าว่าเรามีครบเนาะเอื้อกึม
แม่นบ่ยากบ่ยาก
ก็สามารถมาได้ปกติพี่น้อง
แม่นก็คืออันใดที่มันผิดเฮาก็เป็นบทเรียนเนาะบ่พอมี
แม่น
คือว่ามีผ่านมาเราก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแต่คือฮู้แล้วก็เฮาก็บ่เฮ็ดแล้วเฮาก็มาได้ปกติบ่ได้เป็นหยัง
โดย
เออคือบางคนก็ก็แต่ก่อนก็นี่คือนอกเรื่องนิดนึงขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องแบบหลายๆคนหลายคนหลายเว้าอะนะ
โดย
แม่น
คือว่าใส่บ่พอมีก่อนนี่ซักกึมก็ย้านเนาะเพราะว่าย้านน้องพอมีเข้าไทยบ่ได้อีกเนาะบ่พอมี
<laughs> โดย
แต่คือจากน้องพอมีแล้วก็มี เอฟซีหลายนะเออยันยันรู้สึกนั่นนี่ก็เลยเออบ่เป็นหยังคือว่าผ่านแล้วเพิ่นก็บ่ได้ทักบ่ได้หยังก็ข้ามมาได้
พอได้
แม่น
ได้ดีนะพี่น้อง
เพราะว่า body pass เราน่ะเบิดกำหนดหั้นนะ เพราะว่าตอนนั้นแหละต้องเฮ็ดใหม่ก็บ่แพงดอกสองแสนกีบ
อืมโอ้ตอนนั้นเจ้ามาบ่ได้พาดบ่
แม่น
โอ้
เพราะว่าข้อยบ่ได้ใช้พาสปอร์ตเดะ ข้อยเฮ็ดมาปีหนึ่งแล้วพาสปอร์ต
แม่นเพราะว่าใกล้ๆไงคันเฮามากับโตจังหวัดนี่มันก็บ่ต้องใช้พาสปอร์ตมันบ่ได้ไปไกลนะพี่น้อง
โดย
อืม
จังหวัดมุกดาหารเนาะก็คือบริพัตรพี่น้อง
แม่นแล้วก็เซากึมก็ยังว่าเออคันสมมุติว่าน้องพิมพ์ได้รักษานี่ อันเอื้อยเพิ่นมีพาสปอร์ตพี่น้องเอ้ยคือแบบไปไสก็สิง่ายแหน่เพราะว่าเดินทางไกล้
โอ
สมมุติไปขอนแก่น
เจ้ามีครบเบิดสองแม่นบ่
มีแต่พาสปอร์ต
สาวพิมพ์เพิ่นบ่มีบ่มี
น้องน่ะบ่มีเนาะ
พาสปอร์ตยังบ่มีติ
แม่นแต่ว่าน่าสิขอหมอได้อยู่
แต่แต่เก่าน่ะมีอยู่มีทั้งบัตรพาสปอร์ตมีพะไอ้ใบอันบัตรสีชมพู
โอ้ เพิ่นอาจจะนโยบายติเนาะเพราะว่าเพิ่นคนป่วยเนาะ
แต่มันเบิดอายุไปแล้ว
แม่นน่าสินโยบายอยู่
เพิ่น โดย
หมอเขาส่งตัวไปก็ได้เด้เพิ่นก็บ่ตรวจดอกว่าเขามีเอ้ย
เพราะว่าตำรวจอยู่พี่เพิ่นก็สงสารพี่น้องเนาะเพิ่นก็
เขา แม่น
ตำรวจเพิ่นใจดี
เออแม่นแม่น
คนป่วยเห็นหลายๆคนไปมีชีวิตใหม่เพิ่นก็อยากมีชีวิตใหม่คือคนอื่นๆแหละบ่เขามีเอ้ย
แม่น
คือสาววันเนาะเคสสาววันเขาผ่าตานี่บ่เขามี
โดย
แล้วก็สาวอีกอีกผู้หนึ่งน้องโมบ่
ชาวนาล่ะว่า
เออสาวนาเนาะสาวนาแล้วก็น้องโม
โดย เราก็ไปขอนแก่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ชาวชาวนา
แม่นแม่นน้องโมก็โอ้แก้มก้อนเบ้าบักใหญ่หนึ่ง
แม่น
อืม
ก็ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะ
ผ่านมาเบิดแล้ว
แม่นแม่น
สาธุอันนี้ก็ให้มันผ่านเด้อ
โดยมื้อนี้เราถ้าฟังคำตอบจากหมอเนาะกึม
แม่น
ว่าเพิ่นว่าจั่งใดพี่น้องเอ๋ย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะขอให้น้องเพิ่นอย่างน้อยก็เป็นเนื้อธรรมดาที่สามารถเอาออกได้เนาะบ่เขามีเนาะ
โดย โดย
เพิ่นน่ะเอื้อยฮักเอื้อยสละเพิ่นอยากอยากอยากช่วยเหลือคนที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่นว่ามันเฮ็ดเฮ็ดก็ได้บุญเพิ่นว่าแบบมันอ่าคนป่วยคือต่อชีวิตให้เขาเนาะว่าเขามีต่อชีวิตต่อลมหายใจให้เพิ่นน่ะนะ
แม่นแม่น แม่นแม่น โอ้มาตอนเช้ารถหลายเนาะ
รถเขาเจ้าไปโรงเรียนบ่เขามี
อืม
เด็กน้อยข้ามโรงเรียนอยู่ได้มันสิ
ครั้งแรกเด้อนี่ที่ว่าขี่รถส่วนตัวมานะครับกึม
อะไรนะ
<laughs> แต่แต่ละเทื่อก็มีแต่ขี่
รถโดยสาร
แม่นรถเมล์
เอ้า เวลาอันจะไปร้องเพลงกับขี่รถมีบ่
อืมมาบ่ถ้าว่าเราเรามาเที่ยวหั้นนะถ้าว่าไปลำไปหยังแล้วขี่รถเพิ่นมารับ
รถไผมาหับ
รถอันอันนั้นแหละรถตู้โดยเฉพาะหั้นแหละ
โอ้
แต่ว่าถ้าว่ามาเที่ยวมาหยังนี่นะขี่รถรถเมล์มา
อ๋อ
คือข้อยไปลำไปหยังก็รถเพิ่นมารับ
อืมแบบบ่ได้ขี่รถส่วนตัวเนาะ
แม่น
แต่เขาเห็นเจ้าไปกับสารำพรน่ะขี่รถเมล์บ่
รถเมล์
โอ้ข้อยคิดว่าเราเอารถมาซั่นดอก
อันนี้ไปไปได้เบิดเนาะอัน
แม่นมันเป็นวันจันทร์เนี่ยบ้านเพิ่นคนก็สิหลายแต่ว่าของเคสของน้องนี่ก็ขอภาวนาเนาะให้ได้กวดไวเพราะว่า
โดย
แต่อีตนเพิ่นแบบว่ายันเพิ่นเมื่อย
โรงพยาบาลรัฐนี่แหละวะ
แม่นแม่นบ่พอมี ปานนั้นว่าเซากึมจะได้รถคันน้อยๆพี่น้องว่าได้ขี่มาหมู่ว่ะจอดง่ายว่าซั่นเด้สำหรับผู้หญิงมันก็สิบ่ได้แหล้วบ่มี
โชคดีแบบใดจะฮู้บ่มื้อนี้
แนวใด
ข้อยข้อยบ่เมารถ
<laughs> ดิ
<laughs> แต่ละเทื่อน่ะเมาเนาะแต่ละเทื่อ
แม่นหน้าเหลืองแล้ว
หน้าเหลืองใครแต่บ่เมารถ
มื้อนี้มันเป็นวันเริ่มต้นของการทำงานเดียวค่ะมี
โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะ
แม่นซอยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันป่ะมี
โดย
ความหวังข่อยความบ่ได้หยังนักข่อยอะตั้งแต่บุญค้ำบุญสู้เนาะโอ้เซากึมไปซื้อลอตเตอรี่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเซตบัดนี้บ่จักก็บ่พอมีซ้ำบัดนี้
โดย <laughs>
เอาหกล้านก็พอแล้วบ่เอาบ่เอาดอกยี่สิบล้านสามสิบล้านเอาหกล้านบาทก็พอเลยพี่น้อง
ใกล้สิฮอดแล้วนี่เนาะ
แม่นกับห้องหมอหลวงป้าพี่น้องไอ้ฝนก็อยากตกอีกเลยมื้อนี้ตายเซากึมก็สิพาขับกลับไปหน้าห้องหมอห้องฉุกเฉินสิพาเพิ่นไปลงอยู่หั่นแล้วก็สิสิออกมาหาหม้องจอดจอดรถบ่มี
โดย
พอหม้องจอดรถเนี่ยค่อนข้างยากบางรถบ้านเพิ่นมันหลายเนาะ
โอ้
อยู่ในโรงพยาบาลน่ะบ่มีดอกต้องมาจอดแถว
ริมทางบ่ริมถนน
แม่นทางนอกแล้วก็แต่ว่าวันนี้คนตอนเช้าเขามาเยี่ยมญาติเด้
โดย
ก็สิหาหม้อง
ปกติรถบัสอ่ะสิถ่ายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดโรงหมอพู้นแหละมาเบิ่งนำกัน
ใกล้แล้วได้บ่พอมีเอ้ย
โดย
เจ้าเคยมาแต่เทื่อโรงหมอหลวงนี่
โรงหมอหลวงนี่สามเทื่อแล้ว
จะพาไผมา
อันพี่น้องสารลำพรนั่นเด้
เออเพิ่นเป็นหยัง
โดย เอ้าเดี๋ยวเพิ่นตกรถไถหั้นเด้
เออแล้วเป็นอะไรคุมื้อนี่
อาการเพิ่นก็คือเก่าแหละ
เออย่างบ่ได้เลยบ่พอมี
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยคนเฮาบาดจะเป็นก็บ่ยากบ่ซ่าเด้เนาะ
โดยอันนี้แนวปัวบ่ได้อยู่แล้วอันนี้นะเพราะว่าเป็นนำเส้นเด้
อืมแบบหนึ่งมาอายุเพิ่นหลายนี่เนาะตกแล้วถึก
แม่นแม่น
ถึกเส้นพริกเส้นหยังเส้นแบบอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วเป็นไปพี่น้องโอ้ยคนเฮา
เคยเคยพาน้องมาย่างตลาดนี่เทื่อหนึ่งเลย
ตลาดราตรีนี่บ่
แม่น
ข่อยจะบ่เว้าเลยพาน้องมะนาวมาย่าง
อืม
จนทางสิเป็นหอมแล้วนะบ่นี่กับสลายสว่างน้องมะนาวแล่นมีเลยล่ะลิลักออกจากหมอแล่นหากันก็ถึกเจ้งตำรวจก็ถึกบ่พอมีเอ้ย
เออ
คนจิตเวชเนาะ
แม่น
พอโลแนมเห็นคนนุ่งสูงสร้างกับว่าแต่น้องมะนาว <laughs> อยู่กลางทาง
โดย
อันนี้นี่น้องมะนาวว่ะ
เด้อพี่น้อง
แต่มันบ่แม่น
เนาะตอนนี้ก็คือฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
โรงพยาบาลมุกดาหารสาวพิมพ์ยังบ่เคยมาเนาะ
ยังครั้งแรก
โอ
ฮอดแล้วพี่น้องเนาะ
้ ปานางขอแย่รถน้อยๆมาขี่มันบ่พอกันเลยเนาะบ่เขามีตาย
อืมฝนก็ตกบัดนี้
ปกติข่อยก็เข้ามาอยู่นี่เขา เขาต้องให้ข่อยบ่อยากให้เขาพิมพ์ยางไกลนะผมก็เลยเข้ามานี่
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ถือว่าฮอดแล้วเด้อพี่น้องโรงพยาบาลมุกดาหารเนาะ
แม่น อันนี้จะเป็นห้องฉุกเฉิน โอ้ยขอให้มีที่จอดรถหน่อยค่ะ ไม่ว่างสักหมองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะลงนี่ก่อนขอยสิไปหาหมองจอดรถก่อนเด้อเพราะว่ามันบ่มีหมองจอดรถแต่ให้เจ้าพิมพ์นี่ลงก่อนกับเจ้าอะไรอ่ะที่เอา
เอ่อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดโรงพยาบาลมุกดาหารแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยได้อยู่บ่อืมลงยากแน่พี่น้องเอ้ยอีบาปเราอ่ะคอยเด้อ <laughs>
กระเป๋าอยู่บ่ลงก็ได้เนาะ
ยังไงล่ะบัดนี้แล้ว
เจ้านั่งถ่าไว้แค่ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะหาหมองจอดรถก่อน
ไปทางหน้า
อืมเคยมาอยู่บ่อยู่นี่นะยังบ่เคยติโอ้แม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลังสิพาเพิ่นเข้าไปห้องฉุกเฉินเนาะพี่น้องไปกวดเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจั่งใดอ่าเนาะทางบ่าวพามีก็สิได้ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อโดยบ่าวพามีก็สิได้ขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวพามีอ่ากล่าวคำ